Healing Journal My Journey เปิดบันทึกประสบการณ์บนเส้นทางการเยียวยาตัวเอง 6 อีโก้ที่ขัดขวางความเจริญ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาชวนคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับอีโก้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราได้ค้นพบเจอบนเส้นทางของการเยียวยานะคะ แต่พลอยก็เชื่อว่าแม้ว่าใครที่จะยังไม่ได้อยู่บน healing journey เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับตัวตน หรือสิ่งที่เราเรียกว่าอีโก้เนี่ยได้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวัน อยู่ที่ว่าเราเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวตนเหล่านี้หรือเปล่า ซึ่งอีโก้เนี่ยพลอยก็ขอให้ความหมายที่จะเข้าใจได้ตรงกันละกันเนาะในคลิปของพลอยนะคะ ก็คือเป็นตัวตนที่เราสร้างขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตบนโลกใบนี้ สามารถที่จะเอาตัวรอดบนโลกใบนี้ได้ มันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากความเชื่ออะไรบางอย่าง จากปมอะไรบางอย่าง หรือจากประสบการณ์ที่เราพบเจอมาอะไรบางอย่างในอดีต แน่นอนว่าอีโก้เนี่ยเป็นตัวตนที่พาเรามาจนถึงจุดหนึ่งในชีวิตนะคะ มันอาจจะเป็นการพัฒนาการก้าวหน้า การประสบความสำเร็จต่างๆในชีวิต แต่ตัวตนเหล่านี้ถ้ามันเริ่มพาตัวเรา พาจิตวิญญาณของเราออกห่างไปจากเนื้อแท้ที่เราเป็นจริงๆ ตัวตนเหล่านั้นก็จะเริ่มเป็นปัญหา กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปได้ วันนี้เนี่ยพลอยก็เลยจะขอหยิบยกเอาอีโก้นะคะ 6 ตัวตนที่เราได้ตอนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ Ego is the enemy นะคะ มาพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะ ซึ่ง 6 ตัวตนนี้จะมี character ยังไง มีที่มายังไง แล้วก็มีวิธีการรับมือยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกัน ขอเริ่มที่ตัวตนแรกเลยนะคะ เป็นตัวตนที่พลอยขอตั้งชื่อเขาว่าเป็นตัวเก่งละกัน เป็นตัวเก่งที่หมายถึงว่าเป็นตัวตนที่ทำให้เราอะหลงไหลในสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะก็คือมันจะพาเราไปแบบชื่นชมใน ความเก่ง ในพรสวรรค์ ในศักยภาพของตัวเรา จนเข้าใกล้กับคำว่าหลง ซึ่งในที่นี้ก็คือหลงตัวเอง หลงตัวเองหมายความว่าเราอาจจะมองเห็นสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเกินกว่าความเป็นจริง มันเป็นอีโก้หรือเป็นตัวตนที่อาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากความเชื่อที่ว่าเราสามารถทำทุกอย่างที่เราตั้งใจไว้ได้ เพราะว่าเราอะมีพรสวรรค์อะไรบางอย่าง มีศักยภาพที่เหนือกว่าคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันอาจจะถูกหล่อหลอมมานะคะ จากค่านิยมในสังคม จากวัฒนธรรมในสังคม การที่เราทำอะไรบางอย่างออกไปแล้วเราอาจจะได้รับการยอมรับจากสังคมกลับมา หรือเราอาจจะเติบโตมาในครอบครัวสังคม วัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับคนเก่ง กับคนที่มีพรสวรรค์ หรือในสังคมนั้นๆนะคะ มักจะมี คนที่เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเป็น thought leader เป็น opinion leader ในสังคมเนี่ยคอยสร้างแรงบันดาลใจว่าเราสามารถทำทุกอย่างที่เราตั้งใจได้ ซึ่งจริงฟังเผินๆมันก็ดูเหมือนจะดีถูกไหมคะ มันก็ใช่นะ ในการที่ตัวตนเนี้ยเขาก็จะสร้างความมั่นใจทำให้เราอะขับเคลื่อนชีวิตของตัวเรา มาได้จนถึงจุดสำเร็จบางจุดในชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าแรงขับนั้นนะคะมันเริ่มพาเราหลงไปในจุดที่มองเห็นสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยเกินกว่าความเป็นจริง แล้วก็โฟกัสแต่ว่าสิ่งที่เราเป็นและเราจะลงมือทำเนี่ยมันจะต้องได้มาซึ่งการได้รับการยอมรับอะไรบางอย่างจากสังคม จนสุดท้ายมันปิดกั้นการเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันก็จะทำให้ตัวตนนี้กลายเป็นตัวที่ขวางกั้นไม่ให้เราสามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้ ตัวเราเองเนี่ยก็มีตัวตนเนี้ยอีโก้เนี้ยเหมือนกัน ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่เรียกว่ามีความเชื่อเรื่องของการประสบความสำเร็จมาโดยตลอด แล้วก็พยายามที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ความสำเร็จในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเนาะ และส่วนใหญ่มันก็ได้ จนมันสั่งสมความมั่นใจเหล่านั้นนะคะมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่แรกๆมันผลักดันให้เราพยายามลงมือทำพอความมั่นใจมันก่อขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพยายามลงมือทำแต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็น มันเหมือนกับแบบเป็นความรู้สึกว่าเรามีไม้กายสิทธิ์อะ แล้วเราจะสามารถเสกอะไรก็ได้อย่างที่ใจเราต้องการ พอมองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เลยมองเห็นว่า แทนที่ตัวตนเนี้ยนะมันเกิดขึ้น และเราจะใช้ความมั่นใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า แต่ว่าตัวตนเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าบดบัง ไม่ให้เราได้มองเห็นว่าเรายังขาดจุดไหน ควรพัฒนาอะไร หรือมันมีจุดที่แบบเราไม่ต้องเก่งก็ได้อะไรเงี้ย มันบดบังสายตาว่าจริงๆเราแค่ยอมรับให้มีคนอื่นที่เก่งเข้ามาทำมาช่วยกันทำเพื่อให้แบบสิ่งที่ตั้งใจไว้มันไปถึงจุดที่เราอยากให้ไป แต่กลายเป็นว่าพอเราเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้ เราก็คิดว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวอะเราก็จะแบกทุกอย่างเอาไว้ที่ตัวเรา จนสุดท้ายมันก็ในโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายเราก็ไม่สามารถแบกอะไรไว้ได้เลย แม้แต่แบกตัวเองนะคะ หนังสือเนี่ยเขาก็มีวิธีในการที่จะรับมือกับอีโก้ตัวเก่งตัวนี้นะคะ โดยที่อันแรกเนี่ยคือเขาก็ให้เราอะพยายามมี mindset ของความถ่อมตัวเอาไว้ เพื่อที่ว่าเราจะได้พยายามมองสถานการณ์ มองตัวเองเนี่ยบนความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ไม่ได้มองเห็นสิ่งที่ตัวเองเป็นอะโอเวอร์ไปจากสิ่งที่เป็นจริงเนาะก็คือมองอะไรให้มันเป็นกลาง รู้จักตัวเองตามความเป็นจริง อีกอันนึงก็คือว่าเน้นที่การลงมือทำการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการลงมือทำนั่นแหละไม่ใช่การโฟกัสที่เราทำอะไรแล้วเราจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นว่าอ๋อฉันเป็นคนเก่งอ๋อฉันเป็นคนมีความสามารถฉันเป็นคนมีพรสวรรค์ ให้โฟกัสที่การลงมือทำการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ ตัวตนที่2นะคะก็คือตัวหลง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่หลงตัวเองแต่เป็นตัวตนที่ชวนเราหลงทางค่ะคือหลายๆคนอาจจะมีความฝันเนาะว่าอยากจะทำอะไรในชีวิตนี้แต่พอแบบเราเริ่มทำอ่ะมันจะเริ่มมีแรงต้านเราอาจจะมีความรู้สึกกลัวหรืออาจจะมีความรู้สึกกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่าเราจะสามารถทำมันได้ไหมเราจะทำมันได้ดีพอหรือเปล่าพอเราเริ่มรู้สึกแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ลงมือทำในสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เรามีความฝันน่ะเราก็ดันหลงทางไปทำอย่างอื่นแทนคือแบบพอเรารู้สึกว่ามันเริ่มยากใช่ป่ะแล้วเราก็กลัวว่าเราจะทำได้ไม่ดีเราก็หาข้ออ้างหาเหตุผลหาคำอธิบายต่างๆนานาหรือแม้แต่หาอย่างอื่นทำออกผลงานอย่างอื่นที่มันง่ายกว่าเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาคอมเมนต์มากดไลค์มาสรรเสริญเรียกได้ว่าเป็นภาวะที่เราเอาแต่หนีค่ะหนีสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อให้เราได้มาซึ่งความฝันนั้น อย่างแบบถ้าสมมติเรามีแรงบันดาลใจในการที่จะเขียนหนังสือแต่พอจะเริ่มลงมือเขียนเนี่ยเราเริ่มรู้สึกถึงความยากความซับซ้อนความกลัวว่าเขียนออกมาแล้วจะดีไหมเขียนออกมาแล้วจะมีคนชอบหรือเปล่าเราก็เลยไม่เขียนแล้วเราก็ไปโพสต์ระบายลง Facebook แล้วปรากฏว่าก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นสิ่งที่เราไปโพสต์ลง Facebook เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าว่ะมันเหมือนทำให้เราได้รับการบำบัดมันเหมือนทำให้เราเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะที่เราโพสต์ลง Facebook อ่ะมันคือการกระทำที่ทำให้เราอ่ะมี progress ทำให้เราได้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นหรือได้ลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้วทั้งที่จริงๆแล้วอะงานเขียนของเราอ่ะมันยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยแถมเดินอ้อมแล้วก็เสียทรัพยากรเวลาไปอีกนะคะหนังสือเขาก็บอกว่าถ้าเราเจอกับตัวหลงที่ชวนเราหลงทางเนี่ยนะสิ่งที่เราควรจะทำก็คืออันแรกก็คือแทนที่เราจะพูดไปเรื่อยๆพูดลงโซเชียลมีเดียบ่นเล่าให้คนอื่นฟังอธิบายเหตุผลนู่นนี่นั่นของความยากลำบากอะไรเงี้ยเราควรเงียบค่ะเราควรเงียบตั้งสติแล้วก็หยุดพักถ้าเรารู้สึกว่าแบบภาวะกดดันนั้นนะมันไม่สามารถทำให้เรา จะริเริ่มทำสิ่งที่ต้องทำอ่ะเราก็หยุดพักชั่วคราวอยู่กับตัวเองแล้วดึงสติตัวเองกลับมา เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเป็นความท้าทายที่เกิดขึ้น คือถ้าพอเราจะลงมือทำแล้วเรารู้สึกกลัวรู้สึกกดดัน เราก็เผชิญหน้ากับความกลัวความกดดันเหล่านั้น เรากลัวอะไรเรารู้สึกกดดันจากอะไร ก็ให้เจอกับมันตรงๆไปเลยทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นอย่างตรงไปตรงมา อย่าหนีไปทำอย่างอื่น คือแบบเราเองก็เคยกลัวความล้มเหลว จนไม่ยอมที่จะลงมือทำในสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยถ้าทำมันอาจจะเฟลแน่ๆ แล้วหนีไปทำอย่างอื่นแทน ไอสิ่งที่ไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบทำเสร็จรู้สึกว่าได้รางวัลเล็กๆน้อยๆจากการทำเสร็จ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่จำเป็นต้องทำอ่ะมันไม่ได้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเลย ผลลัพธ์มันก็ไม่ออกหนำซ้ำมันรู้สึกว่าตัวเราอะได้ทำอะไรบางอย่างลงไปแล้ว แถมมันอาจจะเยอะด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นที่เรามักจะเดินอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเยอะแยะมากมายที่เราลงมือทำแทนที่จะทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำและความน่ากลัวของมันก็คือว่าถ้าเรารันชีวิตด้วยตัวตนตัวนี้ค่ะแบบออโต้ไพลอตคือเราไม่ได้รู้ตัวว่าเรามีตัวตนนี้อยู่ แล้วมันกำลังพาเราหลงทางเนี่ยมันจะทำให้แบบชีวิตเราแบบเดินอ้อมไปที่อื่นน่ะไกลมากๆ แล้วกว่าจะกลับมาถึงจุดเริ่มต้น กว่าจะกลับมาถึงจุดที่เราคิดว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้อ่ะมันอาจจะทำให้ชีวิตเราหมดพลังไปมากแล้วก็ได้ อีโก้ตัวถัดมานะคะก็คือตัวฝันค่ะตัวฝันเนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องราวของความฝันที่เราอยากจะทำหรืออยากจะเป็นในชีวิตนี้เนาะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆหลายคนมีความฝันนะคะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การพิจารณาว่าความฝันของเรานั้นเป็นความฝันที่อยากจะเป็นหรือเป็นความฝันที่อยากจะทำ มันไม่เหมือนกันนะแล้วมันมีตัวตนที่รันความฝันนี้เนี่ยไม่เหมือนกันการที่เราฝันที่อยากจะเป็นนะคะก็คือเราฝันที่อยากจะเป็นคนสำคัญเนาะการเป็นคนสำคัญคือได้รับการยอมรับจากสังคมเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้มาซึ่งความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมันไม่ได้ผิดเลยที่จะมีความฝันนี้และจะทำตามความฝันนี้ซึ่งถ้าเราเลือกเส้นทางนี้ค่ะเราก็จงมีความสุขกับมันแค่อย่าลืมว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนตัวตนที่เป็นอีโก้มันไม่แปลกเลยที่เราจะมีความฝันที่อยากจะเป็นอะไรบางอย่างเป็นใครบางคนที่มีความสำคัญเพราะว่าอีโก้ตัวฝันเนี้ยมันมักจะถูกสร้างขึ้นจากสังคมที่มีระบบของ reward and stick สิ่งที่เป็นสิ่งจูงใจในสังคมหน้าที่ความรับผิดชอบถ้าเรา ทำอะไรได้เราจะได้อะไร ถ้าเราทำอะไรไม่ได้เราจะโดนอะไร รวมไปถึงการเป็นที่ยอมรับในสังคม ความสะดวกสบายสิ่งเหล่านี้ที่แบบมันหล่อหลอมเราให้มีความเชื่อว่าชีวิตเราต้องการสิ่งพวกนี้ แต่จริงๆถ้าเราหยุดพิจารณาดูว่าไอ้ความฝันเรานั้นน่ะมันเป็นความฝันที่สามารถแปลออกมาเป็นความฝันที่อยากจะทำสิ่งสำคัญได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่าสิ่งที่เราอยากจะทำหรือความฝันของเราเนี่ยมันเป็นความฝันที่อยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันสำคัญ มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของเราให้ออกห่างจากแค่ตัวเรา ไม่ต้องมานั่งสนใจว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร หรือว่าทำอะไรบางอย่างไปแล้วจะได้ผลลัพธ์กลับมาที่ตัวเรายังไง แต่สนใจว่าเราอยากจะทำอะไร เราก็จะได้ใช้ชีวิตบนอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเราค่ะ อีโก้ตัวถัดมานะคะก็คือตัวรู้ ตัวรู้เนี่ยก็คือเป็นตัวตนในภาคที่เรารู้สึกว่าเรารู้ดีอยู่แล้วในบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้ว ฉันคือที่สุดฉันรู้ทุกอย่างแล้วบนโลกใบนี้ในเรื่องนี้ พูดง่ายๆว่าก็คือเหมือนน้ำที่เต็มแก้วนั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้เราคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะมาจากความเชื่อที่ว่าเฮ้ยเราชีวิตเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะ เรามีสิ่งที่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย ไม่มีเวลาจะมานั่งเรียนรู้แล้ว เราอยากพร้อมแล้วเลยตอนนี้เราอยากจะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางแล้วเลยตอนนี้ ตัวรู้เนี่ยมันก็เลยถูกขับเคลื่อนด้วยความอยาก ความทะเยอทะยาน ความใจร้อนเนี้ยมันจะทำให้เราคิดว่าเราพร้อมแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้ว ซึ่งอีตัวรู้เนี่ยมันอาจจะถูกเสริมแรงมาด้วยกันกับอีตัวเก่งก็คืออีโก้ตัวแรกที่เล่าไป ตัวเก่งมันอาจจะเข้ามาช่วยผลักดันให้ตัวรู้เนี่ยเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความสามารถไงเราเก่งเรา perfect เราพิเศษเราอัจฉริยะที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรู้อะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วอ่ะวิธีการรับมือกับอีโก้ตัวรู้นะคะ ก็คือเรียนรับรู้ ก็คือทำตัวเป็นนักเรียนอยู่เสมอ เรียนรู้อยู่เสมอ เปิดใจที่จะแบบมีครูบาอาจารย์บ้างก็ได้ มีคนที่จะมาสอนเราบ้างก็ได้ คือเราจะไม่สามารถเรียนรู้ได้เลย ถ้าเราคิดว่าตัวเรารู้แล้ว อันที่สองก็คือการรับก็คือยอมรับฟัง feedback จากคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง feedback ที่จะทำให้เราพัฒนาแล้วก็เติบโตไปข้างหน้าได้ อีกอย่างก็คือการรู้ค่ะ การรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นในอดีตในปัจจุบัน ประเมินได้อย่างเป็นกลางอ่ะมองเห็นตัวเองแบบถ่อมตัว มองเห็นตามความเป็นจริง ไม่ได้แบบโอเวอร์เกินสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ อีโก้ตัวที่ 5 ตัวลุ่มหลง หรือว่าตัว passion จริงๆ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ passion slave หมายถึงคนที่ใช้ชีวิตด้วย passion น่ะซึ่งมันนำทางเขาไปสู่การกระทำอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะ impulsive แล้วก็ destructive คือมันเหมือนแบบเป็นความกระตือรือร้นที่ไร้การควบคุมไร้ทิศทาง เป็นไฟปรารถนาอันแรงกล้าที่จะริเริ่มหรือประสบความสำเร็จ ซึ่งประสบความสำเร็จบนเป้าหมายที่มันอาจจะคลุมเครือแล้วก็ทะเยอทะยานเกินไปด้วยซ้ำมันอาจจะมาจากความเชื่อที่ว่าฉันต้องการจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ นี่จะเป็นสิ่งแรกที่มันจะ impact กับโลกใบนี้ ฉันจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เป็นหรือที่ได้ทำฉันจะเป็นคนแรกหรือคนเดียวที่อะไรแบบเนี้ย มันก็คือจะเป็นแบบ passion ในมุมที่แบบว่าเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าในการที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นน่ะ แม้ว่ามันจะแบบดูค่อนข้างจะคลุมเครือ แล้วก็อาจจะดูเป็นไปไม่ได้เลย อาจจะแบบยิ่งใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วว่ามันอาจจะเริ่มต้นหรือมีจุดตั้งต้นน่ะที่มาจากความตั้งใจที่ดีนะ เป็นความตั้งใจจริง แต่มันเป็นความปรารถนาที่ทำให้เราอะเป็นตัวตนที่ขับเคลื่อนให้เราอะทำอะไรไปแบบมากมาย แต่เป็นการทำอะไรที่มันแบบ impulsive แล้วก็ destructive อะเราเองก็เคยใช้ชีวิตบนความเชื่อแบบนี้นะ ที่ว่าเราจะต้องสร้าง impact ที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เข้าใกล้สิ่งนั้น แต่สุดท้ายคือมันออกห่างจากสิ่งที่เราต้องการ ออกห่างจากความสัมพันธ์รอบข้าง แม้แต่ออกห่างจากตัวเองไปเรื่อยๆ หนังสือเขาก็เลยมีวิธีการนะคะ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับตัวลุ่มหลงนี้ อันแรกก็คือว่าการมีเป้าหมายในการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่เรายินดีที่จะอดทนกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้ทำสิ่งนั้นด้วยนะ คือการตั้งเป้าหมายเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายที่มันออกห่างจากตัวเอง ว่าแบบฉันต้องเป็นผู้สร้างสิ่งนี้ให้กับโลกใบนี้ ตั้งเป้าหมายให้มันลดความสำคัญของแบบตัวฉันลงอะเพราะว่าเรากำลังจะทำสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเรา แล้วก็พอตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำให้มันลุล่วง ไม่ใช่ลงมือทำเพื่อให้เรารู้สึกพอใจ และอันที่สองนะคะวิธีการรับมือกับอีโก้ตัวลุ่มหลงอันเร่าร้อนเนี่ยก็คือว่าให้มองโลกตามความเป็นจริงเนาะสิ่งที่เรามีเป้าหมายเนี่ยมันยิ่งใหญ่ได้นะแต่ว่าเรามองเห็นว่าเราจะทำมันให้เกิดขึ้นยังไงเรามองเห็นว่า action item จะต้องมีอะไรบ้าง action plan อะไรจะต้องถูกทำในวันนี้อะไรจะต้องถูกทำก่อนอะไรจะต้องถูกทำในลำดับถัดไปแล้วเรามองเห็นว่าเราจะทำมันยังไงคือมันอาจจะไม่ได้แบบโหต้องเคลียร์มากขนาดนั้นแต่ว่าเรามองเห็นทางอะที่เราจะเดินไปมันไม่ได้แบบเป็นความปรารถนาที่ ambitious มากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินต่อไปยังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เริ่มที่ก้าวเล็กๆค่ะพอเราเริ่มก้าวเล็กๆเริ่มเดินออกไปแล้วก็มองหา feedback เพื่อที่จะรับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาในการที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆถ้าเรา keep improving อยู่เสมอเนี่ยถึงจุดหนึ่งเราจะสามารถที่จะเดินแล้วก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดได้เพราะฉะนั้น passion มีได้แต่ว่าให้รู้ตัวว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรมันเป็นการต้องการจะเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีจริงๆในการที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วก็มองเห็นตามความเป็นจริงค่ะว่ามันจะต้องทำอะไรให้มันเกิดขึ้นบ้าง อีโก้ตัวตนตัวสุดท้ายที่เราจะหยิบมาพูดในวันนี้นะคะก็คือตัว pride ค่ะตัวภาคภูมิใจ จริงๆความภาคภูมิใจก็ดูจะเป็นแบบความรู้สึกที่ดีหรือเปล่าแต่จริงในความหมายเนี้ยมันเข้าใกล้กับคำว่าหยิ่งยโสแล้วก็ทะนงตนคือมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นอะไอความภาคภูมิใจนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่นคือเวลาที่อีโก้ตัวเนี้ยทำงานนะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะลดตัวลงไปทำหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนที่ฉันไม่เคารพนับถือเลยเป็นความรู้สึกแบบไม่รอมชอมเป็นความรู้สึกไม่ยอมถอยไม่ยอมให้ใครได้เปรียบซึ่งมันมาจากความเชื่อที่ว่าฉันน่ะได้รับการวัดมาแล้วนะจากไม้บรรทัดทางสังคมอะว่าฉันสูงค่าซึ่งไอ้ไม้บรรทัดเหล่านั้นน่ะมันก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาชาติตระกูลชาติกำเนิดทรัพย์สินรางวัลเกียรติยศชื่อเสียงเหมือนแบบฉันภูมิใจที่ฉันแบบจบสถาบันนี้มาและฉันจะไม่ลงไปทำงานกับคนแบบนั้นหรอกนะอะไรแบบนี้มันเป็นความภาคภูมิใจในแบบที่ได้มาจากการวัดอะไรบางอย่างทางสังคมซึ่งวิธีการที่จะรับมือกับอีโก้ตัวนี้เนาะก็คือว่า อันแรกก็คือ การมี beginner's mind ค่ะ การแบบ มีจิตใจมีทัศนคติของการที่จะเป็น beginner อ่ะอยู่เสมออ่ะเหมือนกับเราจะเปิดรับว่าเราไม่ได้เก่งที่สุด เราไม่ได้สำคัญที่สุด หรือแม้แต่เราไม่ได้เก่งหรือไม่ได้สำคัญขนาดเท่าที่เราคิดอะแล้วเราก็จำเป็นจะต้องแบบปรับ mindset อยู่เสมอนะ เราจำเป็นจะต้องแบบเปิดใจที่จะยอมรับฟัง เปิดใจให้กว้างๆ เพื่อที่จะยอมรับสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ที่มันจะเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาไม่ว่าจะจากหนังสือจากสถาบันการศึกษาที่เราภาคภูมิใจต่างๆนั้น จากประสบการณ์ที่เคยประสบความสำเร็จมาในอดีต มันอาจจะผิด มันอาจจะไม่จริง แล้วมันอาจจะล้าสมัย หรือมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับสถานการณ์ที่เรากำลังเจอในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ mindset แบบเป็นผู้เริ่มต้นอยู่เสมอมี beginner's mind อันที่สองก็คือในหนังสือเขาแนะนำ canvas strategy ก็คือกลยุทธ์ผืนผ้าใบ เขาบอกว่าการที่เราอะหาผืนผ้าใบให้คนอื่นวาด มันคือการช่วยเหลือตัวเอง ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาสามารถทำงานของเขาได้สำเร็จ ลงมือทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นอะลงมือทำในสิ่งที่จะช่วยทำให้งานของคนอื่นอะก้าวหน้า จริงๆเพราะว่ามันคือ sense ของการ collaboration นั่นแหละ เราเรียนรู้ที่จะเห็นคนอื่นอยู่ในเส้นทางเดียวกัน มองหาทางที่จะทำงานร่วมกัน การเป็น supporter ให้กับคนอื่นให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขา มันก็จะช่วยทำให้เราอะได้เรียนรู้แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้าง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราอะไม่ไปสู่จุดที่เป็นสิ่งที่เรียกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอะ ถ้าเรามองเห็นคนอื่นในเส้นทางเดียวกัน แล้วก็ทำงานด้วยกัน support ซึ่งกันและกันไปอะนะคะ คือในหนังสือบอกไว้ว่าผู้ทำหน้าที่เปิดทางเนี่ยหรือคนที่ได้หาผืนผ้าใบให้กับคนอื่นวาดเนี่ยสุดท้ายก็คือคนที่ควบคุมทิศทางที่กำลังไป เหมือนที่ตัว canvas หรือผืนผ้าใบเนี่ยเป็นตัวกำหนดรูปร่างของภาพวาดบน canvas ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอีโก้6ตัวตนนะคะที่เราหยิบมาจากหนังสือเล่มนี้ Ego is the Enemy ก็เป็นตัวตนที่เราเองก็ได้เจอในแบบเส้นทางชีวิตของเรา แล้วก็ได้ reflect ในช่วงที่อยู่ใน healing journey ของตัวเอง ก็ทำให้เราได้แบบเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น ปรับมุมมองในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ใครสนใจก็ไปลองหาอ่านกันดูได้นะคะ หนังสือเนี่ยก็ยังมีอีโก้ที่ทำให้เราเนี่ยกลับไปทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเลย อย่าง 6 ตัวตนที่เรายกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอีโก้ที่อาจจะทำงานในช่วงที่แบบเรามี aspiration ในการจะทำอะไรบางอย่างกับชีวิต แต่พอเราเดินทางไปถึงจุดที่เราประสบความสำเร็จ หรือชีวิตพาเราไปเจอกับความล้มเหลว มันก็จะมีอีโก้หรือมีตัวตนอีกหลาย ๆ อย่าง ที่ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะชวนเรากลับมาทบทวน แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่แนะนำให้อ่านมากๆนะก็เป็นเล่มหนึ่งที่ค่อนข้าง Impact กับชีวิตเราเลย ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย